เชียบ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 ชิลด มาม่าทำเป็นชิลด
สล็อตเหรอ สล็อตมันจะช้าๆนะลูก
ไม่ใช่สล็อตเป็นพิน พิน
Squirrel เหรอลูก
ต้องเราเจอสล็อตจะปีน
อืมสล็อตปีนอยู่บนต้นไม้หรือเปล่าคะ
ใช่ ทางนี้พี่เบิร์ดย่อมาอย่างนี้
อืม
อย่างนี้
แล้วในสวนสัตว์มีตัวอะไรอีกลูก
มีตัวจีราฟกินไผ่
กินไผ่เหรอลูก
มาม่า
อืม
ทำไปชื่อไหม ไปชื่อจีราฟไผ่ไหม
ซื้อไผ่ให้จิราฟกินใช่ไหมลูก
ใช่ไปชื่อกัน
อ๋อ
เอาไหมไปซื้อ
ไปซื้อตรงไหนอะลูก
ไปซื้อตัวนั้นห้องงานเย็น
อ๋อที่บ้านหลังนั้นเหรอคะ
ไป ใช่
อ๋ออ่ะน้องนายไปซื้อมาฝากหมาม่าอันนึง
ได้สิคะ
ขอบคุณค่ะ
ชี้มาด้วยไหม
ให้ป๊าป๊าด้วยนะ
ได้ค่ะ